นะคะ
เข้าห้องน้ำอยู่นะคะ
ค่ะแต่ที่รอมาฟังเราสองคนพูดไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำ YouTube ใน
ค่ะคำถามก็ไม่ยากนะคะวันนี้
มาจากเราโดยเฉพาะหัวสมองเขารับการกรองมาอย่างดีค่ะ
งานวันลอยกระทง 8 ชนเผ่า
ค่ะการกรองมาแล้วนะคะ
หลังจากที่เราประกวดนะคะตอบคำถามเสร็จเราจะมอบดอกไม้รอบสุดท้ายนะคะรอบสุดท้ายเสร็จปุ๊บเราก็จะมาฟังเพลงเพราะๆนะคะจากน้องทั้งสองคนอีกรอบหนึ่ง
ของจังหวัดนครพนมนะครับ บรรดาผู้เข้าประกวด
และเราก็จะประกาศผลรางวัลต่างๆนะคะ
ทุกท่านก็ ยืนเรียงรายกันอยู่ตรงหน้าเวทีนี่นะครับ
ในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกท่านพร้อมนะคะหายใจเข้าลึกๆนะคะแต่ห้ามตดออกนะคะ คำถามเกิดจากดิฉันเองเพราะฉะนั้นอย่าหัวเราะคำถามดิฉันนะคะ
อายกตัวอย่างเช่น
ในงานราตรีแสนหรูหรา
เออ
ว่าคำถามนี้ไม่เอาคำถามนี้นะคะ ไม่ดีกว่า
ในงานราตรีนั่นแหละ
เดี๋ยว ไม่เอาค่ะเดี๋ยว
มันหลุด
ค่ะเดี๋ยวมันหลุดค่ะ
โอเคโอเค
นะคะอ่ะ
ค่ะ
กรรมการพร้อมแล้วนะคะขอเชิญหมายเลข4ค่ะหมายเลขแรกค่ะตอบคำถามค่ะขอเชิญค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ เรียนเชิญสองคำถามค่ะ
อ่ะคนสวยคนหนึ่งไปไหนคะถือไม้ด้วยค่ะคนสวยดาวิกาวิสัยหนู มาถือครับมาถือไม้ค่ะ วิ่งค่ะนับหนึ่งค่ะ
พี่ใส่ละ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
คนสวยมาถือไม้ค่ะ ถือเลยค่ะตัวเอง นะคะ
ค่ะ
มาขึ้นมาก็ได้ค่ะขึ้นมาถือไม้
ค่ะเลือกสองคำถามเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เชิญข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่ค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ
อย่างกันถอยแล้ว
อย่างกัดอีกแล้ว
คำถามค่ะขอบคุณค่ะชมว่าสวยขอบคุณค่ะคุณได้ชมค่ะเมื่อกี้นี้ ผัวกำลังจะตบเมียคุณมีวิธีแก้ไขปัญหาเช่นนี้อย่างไรคะ ผัวกำลังจะตบเมียคุณมีวิธีแก้ไขปัญหาเช่นนี้อย่างไรคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สามีไม่สามารถตบเมียได้ค่ะ เพราะว่าเมียจะตบสามีก่อนค่ะ
ค่ะนี่ไม่ใช่คำถามค่ะฉันถามเล่นๆเฉยๆค่ะ
พี่ก็ตอบเล่นๆเหมือนกันค่ะ
ค่ะไม่
โอเค ยัง
มีคะแนนค่ะเมื่อกี้ยังไม่ใช่คำถามนะคะคำถาม
ยังมีคะแนน ค่ะฟังคำถามดีๆค่ะ
อันนี้นะคะ ทำไม คุณถึงมาประกวดแม่ห้างมหาเสน่ห์ในคืนนี้คะ ทำไม คุณถึงมาประกวดแม่ห้างมหาเสน่ห์ในคืนนี้คะ เชิญค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เหตุผลที่มาประกวดแม่ห้างมหาเสน่ห์ ครั้งนี้นะคะ ก็คือ อย่างหนึ่งก็คือเป็นการสืบสานประเพณีไทยค่ะในงานวันลอยกระทง แล้วก็อีกอย่าง ถึงว่าเราจะเลิกกับสามีหรือว่ามีปัญหาทางครอบครัว แต่อย่างน้อยเราก็รู้คุณค่าของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับหมายเลข4นะคะจากเทศบาลตำบลหนองญาติค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปค่ะ